สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็ทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 อยู่นะคะจำนวนนับ 21 ถึง 100 สำหรับวันนี้เราจะทบทวน เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ 21 ถึง 100 นะคะ ตัวชี้วัดนะคะ เรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 ตั้งแต่ 3 จำนวนถึง 5 จำนวนนะคะ รหัสวิชาก็คือค1.1 ป1/3 นะคะ การเรียงลำดับจำนวนนับ 21 ถึง 100 การเรียงลำดับจำนวนที่มี 2 หลัก เป็นการเขียนตัวเลขเรียงลำดับตามค่าจำนวน มีวิธีการ 2 ลักษณะนะคะ ก็คือการเรียงลำดับจากจำนวนที่มีค่าน้อยไปหาจำนวนที่มีค่ามากนะคะ 1.1 ให้พิจารณาตัวเลขในหลัก10ก่อนนะคะ ถ้าตัวเลขใดในหลัก10ของจำนวนใดมีค่าน้อยกว่า จัดเรียงให้อยู่หน้าตัวเลขในหลัก10ที่มีค่ามากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1.2 กันนะคะ ถ้าตัวเลขในหลัก10มีค่าเท่ากันนะคะ ให้เราพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยว่าจำนวนใดมีค่าน้อยกว่านะคะ แล้วนำมาจัดเรียงให้อยู่หน้าจำนวนที่มีมากกว่านะคะ เช่น 54 68 23 24 จากจำนวนที่มีค่าน้อยไปหาจำนวนที่มีค่ามาก เราจะเรียงได้ดังนี้นะคะ 23 24 นักเรียนสังเกตเลขหลัก10มีจำนวนเท่ากันไหมคะ ก็คือเลข2มีจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ไปพิจารณาเลขหลักหน่วย ก็คือเลข3กับเลข4 3กับ4เลขไหนน้อยที่สุดคะ เลข3ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 23 ต่อไปก็ 24 เสร็จแล้วเรามาพิจารณาเลขที่เหลือนะคะ พิจารณาดูที่หลัก10ก่อน ก็จะเหลือเลข54กับ68ดูที่หลัก10ก่อนก็คือเลข5ใช่ไหมคะ เลข5กับเลข6ใช่ไหมคะ5กับ6อะไรน้อยที่สุดคะ ก็คือเลข5ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 23 24 54สุดท้ายก็คือ68นะคะ อันนี้เป็นการเรียง จำนวนที่มีค่าน้อยไปหาจำนวนที่มีค่ามากนะคะ วิธีที่2นะคะก็คือการเรียงลำดับจากจำนวนที่มีค่ามากไปหาจำนวนที่มีค่าน้อยนะคะ ดู 2.1 ค่ะ ให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักสิบเหมือนกันนะคะ ถ้าตัวเลขในหลักสิบของจำนวนใดมีค่ามากกว่า เราก็จัดเรียงให้อยู่หน้าตัวเลขในหลักสิบที่มีค่าน้อยกว่านะคะ 2.2 นะคะ ถ้าตัวเลขในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ก็ให้พิจารณาตัวเลขในหลักหน่วยนะคะ ว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า แล้วก็นำมาจัดเรียงให้อยู่หน้าจำนวนที่มีค่าน้อยกว่านะคะ เช่น 67 83 31 62 จากจำนวนที่มีค่ามากไปหาจำนวนที่มีค่าน้อย เรามาเรียงได้ดังนี้นะคะ ก็สังเกตหลักสิบก่อนค่ะ 83 หลักสิบกับ 67 สังเกตที่หลักสิบนะคะ เลข 8 กับเลข 6 เลขไหนมากคะเลข 8 มากกว่าก็เอา 83 มาก่อนนะคะ ต่อไปก็ 67 67 กับ 62 นักเรียนสังเกตว่าเลขหลักสิบเท่ากันไหมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ ก็ไปสังเกตที่เลขหลักหน่วยนะคะ เลข 7 กับเลข 2 นักเรียนคิดว่าเลขไหนมากคะเลข 7 ใช่ไหมคะ ก็เอา 67 มาวางต่อนะคะ ต่อไปก็ 62 สุดท้ายก็อะไรคะ 31 นะคะ อันนี้เป็นการเรียงเลขจากมากไปหาน้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ดูข้อที่ 1 ค่ะ 73 74 75 76 ต่อไปนักเรียนคิดว่าเป็นเลขอะไรคะ77 ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะ 78 ถูกต้องค่ะ ข้อนี้เป็นการเรียงลำดับนับเพิ่มทีละ1นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 29 28 ต่อไปนักเรียนคิดว่าเป็นเลขอะไรลูกถูกต้องค่ะ 27 นะคะ 26 25 แล้วเลขสุดท้ายเลขอะไรคะ 24 ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นการเรียงลำดับนับลดทีละ1นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 60 61 ต่อไปอะไรคะ 62 63 ต่อไปอะไรคะ 64 แล้วก็อะไรคะ 65 ข้อนี้เป็นการเรียงลำดับนับเพิ่มทีละ1นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 87 86 85 ต่อไปนักเรียนคิดว่าเป็นเลขอะไรคะถูกต้องค่ะ 84 นะคะ ต่อไปค่ะ 83 นะคะเลขสุดท้ายคือ 82 ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นการนับลดหรือนับเพิ่มคะ ถูกต้องค่ะ เป็นการนับลดทีละ1นะคะ เรามาดูตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากกันนะคะเขากำหนดเลขมาให้ 45 23 37 91 58 นะคะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากเราก็ดูที่หลักไหนก่อนคะหลัก10ถูกต้องค่ะเราจะดูที่หลัก10หลัก10ก็มีเลข4เลข2เลข3เลข9เลข5เลขไหนมีจำนวนน้อยที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ23เมื่อเรารู้23เราก็ขีดทับ23ก่อนเสร็จแล้วเราก็เอามาเติมนะคะมาเขียนนี้ ต่อไปเราก็เอาเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือ อันที่ขีดเส้นเสร็จเราไม่ต้องไปยุ่งนะคะเราก็เปรียบเทียบจำนวนเลขที่เหลือก็จะเหลืออะไรคะเหลือ4เหลือ3เหลือ9เหลือ5ต่อไปเป็นเลขอะไรคะ37ขีดทับก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาเติมนะคะ ต่อไปค่ะเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือนะคะ45 58 91เลขอะไรคะถูกต้องค่ะ45ขีดทับ45แล้วก็มาเขียน ต่อไปคือเลขอะไรคะเปรียบเทียบ9กับ5ก็คือ58ขีดทับก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เลขอะไรคะสุดท้าย91ก็ขีดทับก็มาเขียนแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะกำหนดให้อะไรคะ63 81 35 87 42เปรียบเทียบที่เลขหลัก10ก่อนนักเรียนช่วยครูเลขอะไรน้อยที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ35ขีดทับแล้วก็มาเขียนนะคะเปรียบเทียบที่เหลือค่ะ เลขอะไรคะ เลข42นะคะต่อจาก42คืออะไรคะ63ขีดทับแล้วก็มาเขียนนะคะ63ก็จะเหลือ81กับ87ทำไงดีหลัก10มันเท่ากัน ก็ในเมื่อหลัก10เท่ากันเราก็มาเปรียบเทียบที่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยมีเลข1กับเลข7นักเรียนคิดว่าเลขอะไรน้อยกว่าคะเลข1ค่ะงั้นก็คือเลขถัดไปก็คืออะไรคะ81ก็ขีดทับ81แล้วก็เขียนนะคะเลขสุดท้ายก็คือ87นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ92 42 54 76 68เปรียบเทียบที่หลักไหนคะหลัก10เหมือนเดิมนะคะเอาช่วยครูค่ะเลขไหนน้อยที่สุด42ถูกต้องค่ะขีดทับแล้วก็มาเขียนนะคะ42แล้วอะไรคะ54ขีดทับก่อน54แล้วก็อะไรคะ68 68แล้วอะไรคะ76 76สุดท้ายคือเลขอะไรคะ92นะคะขีดทับแล้วก็มาเขียน แบบนี้เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากโดยเราจะเปรียบเทียบเลขหลักสิบก่อนนะคะเมื่อเลขหลักสิบมันมีจำนวนเท่ากันแล้วก็มาดูที่เลขหลักหน่วยเอาเปรียบเทียบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันนะคะ กำหนดให้ 85 93 27 72 24 นักเรียนช่วยครูดูนะลูก ก็เอาหลักสิบเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมนะคะหลักสิบมี 8 มี 9 มี 2 มี 7 มี 2 อีก นักเรียนช่วยครูดูนะคะ เลขไหนมีจำนวนมากที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ 93 นะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นทับ 93 แล้วก็มาเขียน 93 นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเลขที่เหลือค่ะ มี 8 มี 2 มี 7 มี 2 อีก เปรียบเทียบกัน เลขไหนมากที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ 85 ก็ขีดทับ 85 แล้วก็มาเขียน 85 นะคะ ต่อไปเอาเลขที่เหลือเปรียบเทียบกันค่ะ มี 2 มี 7 มี 2 เลขไหนคะมากที่สุด 71 ถูกต้องค่ะ นักเรียนก็ขีดทับ 71 แล้วก็ 71 มาเขียนนะคะ แล้วเลขที่เหลือก็คือเหลือ 27 กับ 24 คราวนี้หลักสิบมันมีจำนวนเท่ากัน ทำไงคะ ก็เอาเลขหลักหน่วยนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ เลขหลักหน่วยก็มีเลข 7 กับเลข 4 เลข 7 กับ 4 เลขไหนมากคะ เลข 7 นะคะ นั่นก็คือจำนวน 27 นะคะ ขีดทับก่อนแล้วก็มาเขียน แล้วก็อะไรคะ 24 ตัวสุดท้ายนะคะ ถัดมาเรามาดูกันค่ะ มีเลขอะไรบ้างคะ มี 21 35 83 42 64ก็ดูที่หลักสิบเหมือนเดิมนะคะ เอาเลขหลักสิบที่มีค่ามากที่สุดมาก่อน ก็คือเลขอะไรคะ 83 นักเรียนก็ขีดทับ 83 แล้วก็มาเขียนนะคะ เอาเลขที่เหลือเปรียบเทียบกันหลักสิบนะคะ ก็คือเลขอะไรถัดไปคะ 64 ถูกต้องค่ะ ขีดทับก่อนมาเขียน 64 แล้วก็ 42 ขีดทับก่อนนะคะ แล้วก็อะไรคะ 35 เสร็จแล้วก็อะไรคะ 21 ตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ ต่อไป 32 74 59 26 53 ก็เปรียบเทียบที่หลักสิบก่อนเลขหลักสิบอันไหนมากค่ามากที่สุดคะ 74 นักเรียนก็ขีดทับก่อนแล้วค่อยมาเขียน ต่อจาก 74 คืออะไรคะ 59 คราวนี้มี 59 กับ 53 เลขหลัก 10 มีจำนวนเท่ากัน แล้วก็เอาหลักหน่วยเปรียบเทียบกันนะคะหลักหน่วยก็คือ 9 กับ 3 9 กับ 3 อันไหนมีค่ามากกว่ากันคะ 9 นะคะ นั้นจำนวนถัดไปก็คืออะไรคะ 59 ใช่ไหมคะ 59 แล้วก็อะไรคะ 53 นะคะ แล้วก็เลขอะไรคะ 32 เลขสุดท้ายคืออะไรคะ 26 อันนี้เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็เหมือนเดิม เราดูที่หลักสิบก่อนนะคะ ถ้าหลักสิบมันมีจำนวนเท่ากัน แล้วก็เปรียบเทียบที่หลักหน่วยนะคะ วันนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมาลูกแล้วก็เขียนวันที่เขียนเลขให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนคำสั่งจงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากแบบของครูนี้นะ แล้วก็ข้อ1นะคะนักเรียนก็เขียนไป64นักเรียนเว้นไป2ช่องแล้วก็23เว้น2ช่อง51เว้น2ช่อง84เว้น2ช่อง37เลขเขียนเลขคนละช่องนะคะอย่าเบียดอย่าให้อยู่ช่องเดียวกันนะคะเสร็จแล้วนักเรียนกากบาทบรรทัดต่อไปนะคะเว้นบรรทัดนะคะแล้วก็ลอกโจทย์เหมือนของครูนี้นะคะเขียนให้ตรงกันนะคะนักเรียนลอกโจทย์ไปเลยลูก เมื่อนักเรียนลอกโจทย์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะก็บอกจงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนักเรียนก็ดูที่เลขหลักไหนคะหลัก10เลยค่ะเอาเลขหลัก10มาเปรียบเทียบกันหลัก10ก็มีเลข6เลข2เลข5เลข8เลข3เลขไหนน้อยที่สุดคะ ถูกต้องค่ะเลข23นะคะ23นักเรียนขีดก่อนแล้วค่อยมาเขียนนะคะ เลขที่เหลือก็คืออะไรลูกก็เหลือ6 5 8 3เลขอะไรน้อยที่สุดคะ37นักเรียนก็ขีดทับแล้วก็มาเขียนนะคะให้ตรงกันแบบนี้เสร็จแล้วเลขที่เหลือก็มี เลข6เลข5เลข8เลขอะไรน้อยที่สุดลูก51ก็เอา51มาเขียนแบบนี้นะคะต่อไปเหลือเลข6กับเลข8เลขไหนน้อยคะเลข6ก็เรียงแบบนี้ต่อไปก็เหลือตัวเดียวก็คือ84ก็เอา84มาเขียนแบบนี้ให้เรียนเข้าใจไหมลูกอันนี้การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากเปรียบเทียบที่เลขหลัก10ก่อนนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะเราดูที่เลขหลักสิบเป็นหลักนะคะเลขหลักสิบก็จะมีเลข95ก็มีเลข9 42 76 34 81เลขหลักสิบก็คือ9 4 7 3 8นักเรียนลองดูนะคะว่าเลขอะไรมากที่สุดลูก ถูกต้องค่ะเลข95นะคะ เรารู้แล้วเราก็ขีดทับเสร็จแล้วนักเรียนก็มาเขียนแบบนี้ค่ะต่อไปก็เหลือเลข42 76 34 81ดูที่เลขหลักสิบเลขตัวไหนมากที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ81ขีดทับก่อนแล้วก็มาเขียนค่ะเลขที่เหลือ42 76 34เลขหลักสิบตัวไหนมากที่สุดคะ ถูกต้อง76ขีดทับแล้วก็มาเขียนนะคะ ต่อไปค่ะก็เหลือ42กับ34เปรียบเทียบหลักสิบเลขไหนมากที่สุดคะ4ใช่ไหมคะเอาก็เอา42ขีดทับก่อนมาเขียนนะคะ42เสร็จแล้วก็เหลือสุดท้ายก็คือ34นะคะอันนี้เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะส่วนข้อ4นักเรียนทำเองนะคะเอาลงมือทำต่อได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะลูก อันแรกก่อนข้อ1ข้อ2เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก ถูกไหมคะ ถูกหมด แสดงว่านักเรียนเก่งมากเลยนะคะต่อไปไปดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ นี่เฉลยข้อ3กับข้อ4ลองเปรียบเทียบลองดูนะลูก เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย ถูกไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกหมดก็ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆฝึกฝนอีกทีนะคะ ทำบ่อยๆก็จะเก่งเองนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ